อ่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าสมศรีสวัสดีจ้าแม่ยายยาม
จ้า
อันยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่ใหญ่หน่อย channel เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กับพานนางเอกของข่อยมาเฮ็ดคอนเทนต์ทั้งสองคนแหละพี่น้องเทิงอันแม่ใหญ่จอยนั่นแหละ อันเพิ่นก็มีสองชื่อเนาะทั้งแม่ใหญ่จอยทั้งแม่ใหญ่ยามแล้วก็สมศรีอันนี้ขอแนะนำสมศรีเนาะจ้ะเนาะในช่องนี้อาจจะบ่ค่อยมีคนรู้จักเนาะเพราะว่า เพิ่นก็เป็นนางเอกของทางเพจช่องแม่ใหญ่หน่อยแฟนเพจเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละก็เลยอันเอาเพิ่นมาลงน่ะนะมาสัมภาษณ์นะอันสมศรีบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเป็นจังใดแหน่ สบายดีบ่
สบายดีค่ะ
ไปกู
สบายดีติทุกมื้อชีวิตทุกมื้อเป็นได
ทุกมื้อก็สบายทุกอย่างแหละ
อยู่เป็นโสดบ่หรือว่ามีแฟน
เป็นโสดค่ะ
เป็นโสดอ๋อทุกมื้อเป็นโสดบ่มีแฟนเนาะ
ค่ะ
แล้วเธอหาชีวิตทุกมื้อเธอหากินจังใดอยู่จังใด
โอ้ยหาขุดกับปูแน่หาหอยแน่
หาขุดกระปูแหน่หาหอยแหน่
ค่ะ
ได้หลายบ่แต่ละมื้อเว้าดังๆ
แต่ละมื้อก็ได้เก็ดสิบเต้า
แต่สิเจ็ดสิบโต เจ็ดสิบโตมันจักบาท
ก็ บ่เอาหลายดอกขายห้าสิบบาทก็พอ
เจ็ดสิบโตน่ะ โอ้ยคันขายถูกปานนั้นคือบ่ไปขายให้เฮาซั่นน่ะ
ออกนี่
เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิไปขายให้เจ้าค่ะ
จ้ะโอเคจัดไปโอ้เจ็ดสิบโตห้าสิบบาทเพิ่นว่า
ค่ะ
คอยเว้า
ข้อย ขาย
แซ่บแซ่บบัดมึงเว้ากับ
ช้าเลยจ้า
เนี่ยอัน
ผู้อื่นมึงเว้าคอยเว้าม่วน
อัน เจ็ดสิบโตห้าสิบบาท
ค่ะ
โอ้ขายถูกแต่ไปขุดอันแถวใดแถวบ้านเฮานี่ติ
ค่ะ
โอ้บัดนี้อันสมศรีก็อยู่ผู้เดียวเลยติซุมื้อนี้
อยู่ผู้เดียวล่ะค่ะ
อืมเป็นจั่งใดอดีตแต่ก่อนไปกรุงเทพ
โอ้ยไปกรุงเทพก็ม่วนแหละเนาะ
อันมีผู้บ่าวมีหยังก็บ่มีแล้วติซุมื้อ
บ่มีดอกทุกมื้อผู้บ่าวบ่มีดอก
เฒ่าแล้ว
อยากได้บ่ได้หยัง
เฒ่าแล้วก็อยู่ไปตามประสานั่นแหละเนาะเออม่วนๆไปนำกันนี่แหละ
จ้า จ้า
พี่น้องคืออั่นเพิ่นก็ชีวิตเพิ่นแต่ก่อนก็ลำบากคือกันกับ แม่ใหญ่ยามนี่แหละพี่น้อง ลำบากแม่นบ่รับจ้างแต่ก่อนเนาะ
จ้า จ้า
จนว่าได้ข่าวว่าตอนนั้นไปอยู่กรุงเทพแล้ว อั่นไปเฮ็ดงานอิหยังเกาะ เฮ็ดงานไอ้ยามติ
จ้า
เฮ็ดงานเป็นยามติ
จ้า
แล้วเป็นจั่งใดคือได้ออกตอนนั้นน่ะ สมัยสาวๆนั่นน่ะ
เป็นยามดอกมีแต่ผู้บ่าวสิมามากหลายกันเลยแล้ว เราก็ บ่สนใจ
โอ้ผู้บ่าวมาฮักโตหลาย
จ้า
โอ้สมัยสาวๆน่ะโตงามเด้เนาะ
จ้า
โอ้สวยเลือกได้พี่น้องสมศรีเนี่ย
ก็ใส่ชุดยามมาเลยแหล้ว
บ่อันตอนเฮ็ดงานอยู่บัดนี้โตหนีผู้บ่าวติหรือจั่งใด
มีผู้บ่าวแหล้วเนาะ
หนีผู้บ่าวแบบผู้บ่าวจีบโตบ่มัก
จ้า
แล้วโตก็เป็นจั่งใดลาออกจากงานเลยติ
ไปเขียนอัน โลงอันนี้ให้เขาแล้ว ออกมาขึ้นรถเมล์กับอุ้งหัวลำโพงเลยแหล้วค่ะ
อย่างโตลาออกจากงานโตก็ขึ้นรถเมล์มาหัวลำโพงเลย
ค่ะ
โตสิกลับบ้านติ
บ่กลับแล้วบ่ถอดชุดยามออกแล้วหัวลำโพงฉันก็หางานใหม่ต่อ
โตถอดชุดงานถึงอยู่หัวลำโพงแล้วโตก็หางานใหม่ โตมีเงินติดโตมาจากบาทมื้อนั้น
อ่ามีเป็นร้อยแล้วเนาะซื้อชุด
ติ โอ้พี่น้องสมัยนั้น
ซื้อเสื้อผ้าไปเนาะ
สมัยนั้นเงินร้อยก็หลายเด้อเนาะสมศรีเนาะ
อ่า
บัดนี้โตหางานใหม่โตได้เงินเดือนเท่าใดบัดนี้
โอ้ยก็ได้เป็น ห้าหกร้อยละ
ห้าหกร้อย โอ้
แต่ก่อนเงินหกร้อยมันก็พะมันก็หลายเด้
มันก็หลายเด้อสมัยก่อนสมัยเมื่อสามสิบ ปีที่แล้วเด้อเนาะสามสิบกว่าปีที่แล้วพี่น้อง สมัยนั้นหมู่ข่อยก็อายุประมาณสิบห้าสิบหกเนาะสมศรีเนาะเข้ากรุงเทพนั่นเนาะ
เขาเขากรุงเทพเขาไปหอดเขาเขาไปกรุงเทพเขาอายุสิบห้าปี
สิบห้าปีอ๋อที่ไปเป็นยามนั่นบ่
จ้า
อ่ะแล้วบัดนี้เธอก็ไปเฮ็ดงานใหม่เธอหางานแถวหัวลำโพงเลย หาคนเดียวเลยนะ
จ้า
พาดเก่งแท้ บัดนี้ก็ได้
ย้ายจาก หัวลำโพงไปหอดพระประแดง
ย่างจากหัวลำโพงไปฮอดพระประแดง
ออกจากพระประแดงฮอดบางกะปิ
เธอย่างปานนั่นน่ะ โดยที่ใช้ชุดเดียวๆน่ะเขาสิบ่ว่าเธอบ้าติสมศรี
บ่บ้าดอกหิวข้าวเฮาก็ไปขอข้าววัดกินตัว
ติ โอ้อ๋อคือว่าตอนนั้นอีหลีนี่แต่สมศรี
เอาก็อีหลีแหละเนาะขอข้าววัดอยู่เยาวราชกินเดี๋ยวเนาะ
ป้า อ๋อโตขอเขาวัดอยู่เยาวราชกิน แล้วโตก็ย่างหางานไปฮอดวงเวียนใหญ่ติ
จ้า
แล้วสุดท้ายไปได้งานอยู่ไสบัดนี้
สุดท้ายก็หางาน อยู่ร้านอาหารนี่แหละ
โตขอเขาร้านใดเขาก็ให้โตกินหมดติ เขาเขาถามโตบ่ว่ามาจั่งใดไปจั่งใด
ก็ว่าอยากหางานแหละเนาะ
ก็ว่าย่างหางาน อืมบัดนี้สรุปแล้วได้งานหยังบัดนี้
งานเลี้ยงน้องเด้ งานบ้านเด้
งานเลี้ยงน้องแหน่งานบ้านแหน่บ่ตอนแรกได้งานอิหยัง
เขาก็ เฮ็ดงานที่แรกเลี้ยงน้อง
เออได้จักเดือนบัดนี้
เลี้ยงน้องตลอดเลย
นั่นแหละได้
ตอนนั้นเขาก็เฮ็ดงานบ้านตอนนั้นเขาก็
อยู่ได้
พับกระดาษ
อ๋อ หมายถึงว่าในในในบ้านบ้านหลังในร้านเดียวในโตเฮ็ดหลายตำแหน่งว่าซั่นเถาะเทิงเลี้ยงน้องเทิงเฮ็ดงานบ้านเทิงพับกระดาษเขาให้เงินเดือนโตเท่าใด
พับกระดาษก็โลละห้าบาท
โลละห้าบัดนี้สมศรีบัดนี้เธอได้พ้อผู้บ่าวตอนใดบัดนี้ พ้อผู้บ่าวตอนใด
ตอนฉันเฮ็ดงานเลี้ยงน้องค่ะ
ติผู้บ่าวบ้านใด
ก็บ่ฮู้บ้านเพิ่นดอกค่ะ
เอาแล้วจีบกันจั่งใดคือบ่ฮู้บ้านบ่ฮู้ช่อง
เอาก็อยู่กรุงเทพไปคือกัน
อ๋ออยู่กรุงเทพคือกัน
ค่ะ
หล่อบ่
หน้าตาดีอยู่
หน้าตาดีอยู่
ค่ะ
โอ้บัดนี้ฮักกันบ่บัดนี้
ฮักเขาอยู่แต่เขาก็ฮักข้อยแฮง
เขาฮักสมศรีแรง
ค่ะ
อ้าวสมศรีคือบ่ฮักเขา
ข้อยก็มีผู้บ่าวมาอีกนี่รถไฟมันสิชนกันดอก
อ๋อต้องมีผู้บ่าวสองคน
จ้า
ป๊าดพี่น้องสมศรีเลือกได้เด้นี่พี่น้อง
ข้อยก็เรียกว่าโต้สูงเลยเนาะ
สวยเลือกได้เด้นี่ อ๋อมันผู้บ่าวสูงกับต่ำติอ๋อ บัดนี้อั่น โตก็ฮักคนสูง
ค่ะ
คือว่ารถไฟชนกันเลยว่าซั่นเถาะโตคือบ่จัดขบวนให้มันถูกแหน่
เอาก็สิเว้าเถอะถ้าฝุ่นมาทางผีถ้าผีมาทางฝุ่น
ปาดผู้ใดเขาซื้อของซื้อหยังมาให้บ่
เขาก็ซื้อน้ำมาให้กินอยู่ซื้อนมมาให้กินนะคะ
ว่าติ แม่นบ่บ่แม่นเธอเธอรักทั้งสองบ่หรือจั่งใด
หักทั้งสองเลยค่ะ
ปาดพี่น้องสมศรีเฮาเสน่ห์ <laughs> พี่น้องพี่น้องสม
ฉันก็เลยบอกอ่าคุณคะขอเลิกกันค่ะ
วิน่ะบอกผู้บ่าวน่ะ
ค่ะ
บอกผู้บ่าวคนเตี้ยหรือคนสูง
คนเตี้ยละเนาะ
คุณคะเฮาเลิกกันค่ะว่าติ
จ้า
โอ้ย
เขาก็ทั้งห้องทั้งหายจะไปผูก
เอา
ดิฉันเลยไปซอย
ฉันเลยบอกว่าพี่จ๋าบ่ต้องเฮ็ดโตจังสี่กลัวเฮาสิเกิดมาเป็นคนใดอ่ะ
เออ
สงสารแม่สงสารพ่อ
อืม
คันบ่มีข่อยก็เจ้าก็หาผู้สาวใหม่ก็ได้
มันน่ะบอกเลิกผู้บ่าวน่ะ
อ่า
ผู้บ่าวร้องไห้บ่บัดนี้
เอาไงติ
กลับบ้านบ่บัดนี้
กลับไปกินเหล้าในห้องตีเพิ่นน่ะ
บัดเทื่อนี้อั่นบัดนี้โตก็โตก็จีบผู้บ่าวอีกคนหนึ่งติบัดนี้
จีผู้บ่าวก็ดูแลเจ้าสูงกันบ้านเนาะ
ติ <laughs> เอาเอาแล้วบัดนี้บัดนี้สรุปแล้วสรุปแล้วสมหวังบ่บัดนี้
เจ้าจีผู้บ่าวโตสูงก็สมหวังเลยนะ
ได้
แล้วผู้บ่าวโตสูงไว้อีกได้บ่
มีผู้บ่าวมาอีกผู้บ่าวอิหยังคือสิหลายแท้
คนหนองคาย
ติบ่สรุปแล้วเธอได้ได้เป็นได้เป็นครอบครัวกับผู้ใดจักคนบ่หรือว่าบ่เอาจักคนเลย
บ่เอาหรอกค่ะแต่คุยกันซื่อๆ
บัดนี้สรุปแล้วเธอทิ้งเขาหมดเลย
ทิ้งหมด
เขาทิ้งเธอหรือเธอทิ้งเขา
อ้าวทิ้งเขาแล้วนะ
<laughs> ติป๊าดเธอก็สวยเลือกได้ปานนี้พี่น้อง
ฉันเลี้ยงน้อง
เออ
เลี้ยงน้องน้องอายุสามขวบ
อืม
ฉันก็เลี้ยงน้องไปฉันก็พับกระดาษไปเบิ่งน้องไปก็ถูบ้านอ่าผู้บ่าวมาหา
อืม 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 อืม
เออเขาก็กดจริงปิ้งอ้าวผู้บ่าวมาอีกเนาะก็ญาติเจ้เขาด่า
บ่สรุปสรุปแล้วคือเธอพอเธอเลิกเลิกทั้งหมดทุกคนเธอกลับมาอยู่บ้านติ
อันผู้บ่าวเขาดันกันหนีไปบวชอยู่ศรีสะเกษไปบวชงานพ่อเพิ่น
ป๊าด ก็เลยหายไปเลย
บ่หายดอกเพิ่นกลับมา กลับมาหาข่อยฉันคนสุดท้ายฉันบ่เอาไปจากคน
อ๋อสรุปเธอบ่เอาไปจักคนเลย
ค่ะฉันก็คุยไปซื่อล่ะค่ะรอติดตามต่อไปเด้อหวดละ
จ้า
ถ้าอยากรู้เรื่องของสมศรีกะรอติดตามตอนต่อไปติเธอ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อคลิปนี้เอาแค่นี้ติ
ค่ะ
อ๋อพี่น้องพอดีว่ามันค่ำมันค่ำแล้วนะพี่น้อง
เหนื่อย
ค่ะ
จ้ารอติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าพี่น้องเด้
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ สวัสดีค่ะเนี่ยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะจบคลิปแล้วเนี่ยนี่พี่น้อง
ใจเชียร์แค่เดียว จะเดินทางกลับบ้าน
โอ้ยนางเอกข่อยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะป๊าดพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยตายแล้วบัดนี้พุ่นนะพุ่นนะพี่น้อง พุ่นนะโอ้ยนางเอกข่อยพี่น้องเอ้ย บ่ดังบัดนี้จะดังบัดใดล่ะบัดนี้พี่น้อง ฝากเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องบ่ดบ่ทันได้จบอีกพี่น้อง สิฮอดบ้านบ่นี่ถามแหน่เอ้ยสิพากันฮอดบ้านบ่
ตอดเพื่อ
เตี๋ย เอาอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีกจักหน่อยเบิ่งใสหันมาอีกเบิ่งใส โอ้สุดยอดสุดยอด